ว่ามึงจะส่องขึ้นเทิงฟ้าเด้
เครื่องบินนี่บ่อ้าย
เต็กกว่าเครื่องบินอีก นั่น มึงเห็นบ่ มนุษย์อวกาศ
โอ้ย นี่บ่
มันสุดยอดที่สุดในประเทศแล้ว
แม่นอ้าย
ไอ้เตี้ย ไปไส
หากบไป
หากบ
ครับ
ได้บ่ล่ะ
โอ้ย ไฟมันบ่ดีอ้าย
ใส่เบิ่งดูไฟมึง โอ้ย มันจะไปหากินจังได๋
บึดเดียวเบิด บึดเดียวเบิดแหม
อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มึงถ่ายกูอยู่นี่ มึงจักบ่นี่ ไฟสาย M19 ไฟสายเครื่องบินบ่ได้ มึงเข้าใจบ่
ย่างไกลไว้
ว้าย นี่ได้เบิดเด้ คุณมึงเห็นบ่นะ มีลีมีหยังได้ เพราะว่าต้องใส่แบบนี้ มึงเข้าใจบ่ มึงไปหากิน มึงใส่แบบนี้ มึงสิทันจังกินเขา มึงได้ตะกบหน่อยตัวนี้ นี่มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้หากินเลยตัวนี้ ลองซ้ำ ว้า
แม่มัน
ปรับได้พร้อมเลย
กระพริบได้นำบ่
เออ นี่ มึงเห็นบ่กบอ่ะ
เครื่องบิน M19 สว่างที่สุดในประเทศไทย หลอด LED เลเซอร์ส่องได้ไกลถึง 1 กิโลเมตร ปรับได้ 3 สเต็ป ใช้ได้ยาวนานสูงสุด 18 ชั่วโมง มีทั้งแสงสีขาวและแสงสีเหลือง
สนใจเข้าไปสั่งซื้อได้ในติ๊กต็อก ร้านบังโอ๊คราชาไฟ
รับประกัน 3 เดือน ไฟเครื่องบิน M19
ว่ามึงจะส่องขึ้นเทิงฟ้าเด้
เครื่องบินนี่บ่อ้าย
เต็กกว่าเครื่องบินอีก นั่น มึงเห็นบ่ มนุษย์อวกาศ
โอ้ย นี่
มันสุดยอดที่สุดในประเทศแล้ว
แม่นอ้าย ข้อยว่าตัวนี้ล่ะสุดยอด